รูปหล่อหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ มีชื่อเรียกว่าเป็น รูปหล่อวิเชียรนะครับ รูปหล่อวิเชียร จำนวนการจัดสร้างสำหรับเนื้อโลหะผสมนะครับ ก็ มีทั้งหมด สี่พันแปดร้อย องค์นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่นั่งนั่งสมาธินะครับ ขวาทับซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวหนังสือพรหมปัญโญก็เป็นฉายาของหลวงปู่ท่านนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะ ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปหล่อที่สร้างออกมา แล้วเหมือนหลวงปู่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นการต่อโค้ดนะครับ เป็นดอดอเด็กนะครับ ดอเด็กก็คือชื่อของหลวงปู่คือ หลวงปู่ดูนะครับ ดอเด็ก แล้วก็ วัดสแกนะครับ วสกนะครับ นี่ครับก็จะมีรอยตะไบใต้ฐานตรงนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เคยเห็นเนื้อโลหะผสมแล้วก็ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินจำนวนการจัดสร้างก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ เนื้อเงินนะครับ สำหรับ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ หล่อได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เหมือนหลวงปู่มากนะครับ รุ่นนี้ รูปหล่อวิเชียรนะครับ อันนี้ด้านข้างด้านข้างอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เป็น ยุคที่ปลายปลาย หลวงปู่นะครับ หลวงปู่มรณะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปี สามหนึ่ง ก็จะมีวัตถุมงคลที่ เป็นที่นิยมนะครับ อย่างเช่นเหรียญ เหรียญเศรษฐีก็สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับหล่อได้สมบูรณ์นะครับ เหมือนหลวงปู่มากนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการนำเสนอวัตถุมงคลของ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ รุ่นหล่อวิเชียรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ